สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลาย สาระน่ารู้และความบันเทิงเรามาเก็บผ้าไหมนะคะ ของกลุ่มผ้าไหมตลาดนัดผ้าไหมราชมงคลนะคะ ทุกคน วันนี้เราอยู่ งานผ้าไหม ค่อนข้างเงียบเหงานะคะค่อนข้างเงียบเหงา เพราะว่า นะคะ บางร้านก็คึกคักนะคะ บางร้านก็คึกคักนะคะกินเลยเธอปลาร้ามีนะคะ <laughs> นี่เก็บผ้าไหมนะทุกคนเก็บผ้าไหม โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมของคุณหมอนะคะ เนี่ยเขาลาย มีคน รุมเลยนะคะทุกคนร้านผ้าไหมณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่ ยี่สิบสองมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ วันนี้เราก็มาร้านผ้าไหมสีธรรมชาติณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะแอดมินพี่สวัสดีค่ะ คนเยอะมากก็เราเพิ่งได้โอกาสเข้ามานะคะ เพราะว่าวันนี้น้าหมอมีลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยเราเลยไม่ไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวเราไปทักทายน้าหมอกันก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าลูกค้ามาเยอะเลย ดูผ้าไหมในร้านก่อนนะคะ ค่อยไปทักทายน้าหมอกันนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนก็มี ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าสีธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นผ้าอลูนซีนนะคะอลูนซีนมีมากมาย สีธรรมชาติแต่ละสีนะคะ พอดีคุณหมอมีแขกนะคะ ร้านณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ทุกๆวันอาทิตย์เราก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะทุกคนนะ เพราะว่าเราจะไปร้านณภาพัฒน์ผ้าไหมนะคะ เนี่ยผ้ามานะคะ มีคน มาเลือกผ้าไหมลูกค้าตึมเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลายรอบ จนจนจะเที่ยงแล้วนะคะ เราก็เลย เนี่ยนะคะ เราก็เลย เกือบจะไม่มีโอกาสได้เข้าร้านนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณหมอคนเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติเนี่ย หลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวค่อย ค่อยให้คุณหมอ อันนี้อาจจะเป็นสีเคมีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปทักน้าหมอก่อนแป๊บนึง คนรุมเลยนะทุกคน วันนี้คนเยอะมาก จนน้าหมอจะเก็บแล้ว ไม่มีโอกาสได้ นี่นะ
ลายร้อยดาวค่ะ
นะคะ
ลายร้อยดาว
นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็
ตอ
มี TikTok มาด้วยนะคะ มีนี่มาด้วย นะคะ เออลายอะไรเนี่ย
เป็นคุณแม่ของ
ใช่ไหมคะ
แบบพิซซ่าใส่เลยนะเนี่ย
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่มาทักจะไม่ได้เข้าเลยนะคะ นี่นั่งรอตั้งนานแล้วนะคะ อุตส่าห์ไล่รอ
คนเยอะค่ะ
คนเยอะนะคะ โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ
วันนี้คนเยอะ
ดีใจด้วย อันนี้ผ้าไหมลายอะไรเอ่ย
ตัวนี้ลายหัวเกียรติค่ะ
คนเกียรติกะจะไม่ให้พี่ตะวันได้เข้าเลยใช่ไหมวันนี้น่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โห
อันนี้โฮเกียรติจ้ะ
มาแล้วมาแล้วนะ
อันนี้โฮเกียรติกี่ตะกอคะ
จ้ะ
กีตะกอ
อันนี้หกตะกอเหมือนกัน
หกตะกอโฮเกียรติโอ้โห
โฮเกียรติหรือโฮโคชกฤษค่ะ
คุณจะเกียรติ
โคชกริต
จ้ะนี่ค่ะ
โฮเกียรติ
ยกดอก
ยกดอกค่ะยกดอก
เรียกว่าโฮเกียรติแล้วโคชกริตด้วยนี่เหรอคะ
หรือ
อ๋อหรือ
ค่ะหรือหรือ
คนเกียรติเขาจะเกียรติ
โฮเกียรติหรือโคชกริต
ค่ะบางคนก็เรียก
มันเป็นสีธรรมชาติมันเลยไม่ค่อยเห็นลาย
สีธรรมชาติจ้ะจ้ะจ้ะ
มันค่อยเห็นลาย
สีธรรมชาติ
จ้ะเนี่ยจะเป็นลายเขาจะลายแบบเหมือนคล้ายๆกับลาย
ลาย อืม
เขาเรียกว่าชนิดโฮเกียรติคือชนิดท้องงูเหลือม
อะไรงูเหลือมนะ
ตัวนี้ท้องงูเหลือมท้องงูเหลือมตัวนี้มันจะคล้ายๆท้องงู
โอ้โหคล้ายท้องงูท้องงูเหลือม
อืมจ้ะ จ้ะท้องงูเหลือม
อันนี้ก็จะเป็นลายลายเกล็ดงูนะ
จ้ะจ้ะใช่
ลายเกล็ดงู
จ้ะ
ก็เป็นยกดอก
แต่พริกไทย
เม็ดมะยม
เออพริกไทยพริกไทย
พริกไทยพริกไทยเหรอเรียกว่าพริกไทย
จ้ะ
นะคะทุกคน
อืม
นะคะได้ลายโฮนเกียรติมา
จ้ะ
นะคะ หมอมีลายโฮนเกียรติกี่อันคะ
โฮเกียรติเหรอคะไปแล้วค่ะแม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คุณแม่มาจากคุณแม่มาจากที่ไหนเนาะ
เออ
อ๋อค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สีขอ อ่าคนสีขอด้วยกัน
โชคดีนะคะคนสีขอนะคะ
คนสีขอด้วยกันสวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นโฮนเกียรติ
อันนี้
อันนี้ก็โฮเกียรติ
ที่ไม่ได้
มอเตอร์ไซค์
เหมือนกัน
อันนี้โฮนเกียรติ
มอเตอร์ไซค์ทางไปสี
ค่ะ
นะคะ
ขอแหละ
โฮเกียรติเห็นไหมคะ
ปุฤษี
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้สีธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหมคะน้าหมอ
สีธรรมชาติหมดเลยค่ะ
สีธรรมชาติหมอนะคะก็ยกดอกพริกไทยอันนี้ไม่ได้ยกดอกนะ
สวยมีแต่สวยๆเลย
นี่เป็นสามตะกอเหยียบห่อ
ทุกคน นี่สามตะกอเหยียบห่อโฮนเกียรตินะคะ
ค่ะ โฮเกียรติ
ปกติจะเป็นลายแบบนี้นะคะก็จะลายติดต่อกันแบบนี้
ค่ะใช่ใช่
อันนี้ถ้าพลิ้วยกดอกมาก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ก็จะคลาสสิกมาก
มันจะเป็นชนิดของมันจ้ะ
ชนิดนะคะแต่ละ
จ้ะเป็นโคชกฤษอันนี้
คชกิจนะคะ
ค่ะ โอ
สวยงามนะคะทุกคนถาถ้าเราไม่เก็บรอบนี้คุณหมอก็จะเก็บลงถังแล้วนะคะทุกคนก็เลยต้องรีบนะ
สีมัน้ จะเก็บกลับบ้านแล้วค่ะจะเก็บกลับ
เลยคิดไม่ออกเลยว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยไม่มีโอกาสเลยวันนี้นะคะ โอเคนะคะ
ไม่ใช่อันนี้ลายโฮปล็อก
ก็โฮนบล็อกนะคะ
ที่พี่จะจับอะค่ะ โฮปล็อก
อืม
ที่ลองถ่ายให้เขาดู
หรือว่ามันจะสีเขียวไง
ใช่ใช่มันออกเขียวที่ลองถ่ายดูจ้ะ
เนี่ยโฮนบล็อกนะคะก็จะเป็น
ลายโหยปรอก โหยผู้ชาย
โฮปล็อกอะค่ะ โฮปล็อกไหมบ้าน
ใบบ้านนะคะ
โฮปล็อก
วันนี้ได้ลายมาใหม่อะไรบ้างคะน้าหมอหรือว่าปล่อยไปแล้วเล็กๆนะคะเล็กๆอันเนี้ย เนี่ยในพื้นสุดเลย
อ่าลายแห
เออนะคะ
ลายแหค่ะ
ลายแหนะคะร่างแห
จ้ะลายแห อ่า
เหมือนดาวเลยนะหมอจ๊ะ
ค่ะใช่เล็กๆค่ะเขาจะเป็นงานเล็กๆเล็กๆจ้ะ
เล็กๆเหมือนดาวงานเล็กๆนะคะเป็นงานแบบ
จ้ะ อืม
มัด
สามตะกอธรรมดา
สามตะกอธรรมดานะคะแต่ว่าทอลวดลายได้พริ้วมากนี่ลายร่างแห
จ้ะ ค่ะลาย
อันนี้ลายอะไรนะ
นะทุกคน
เล็กๆลายแหค่ะ
ลายร่างแหลายแห
ลายแหโอ้พ่อนี่ลายแห เนี่ยชอบหว่านแหเนี่ยลาย
นี่นะคะทุกคน
อ่า
แห
นะคะ
อ่า
สีธรรมชาติ
ทุกคน
จ้ะสีธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติจากข้างและก็
ลายแหสวยมากเลย
นะคะลายแหนะคะทุกคนนี่
แต่ลายสวยๆเลยนะ จ้ะ
สวยค่ะ
มีแต่ลายสวยๆแล้วค่ะ
จ้ะ วันนี้ผ้าไหมมีแต่สวย
อ๋อสวยมากเลยอ่ะ
เกือบจะหมดแล้วนะทุกคนเราเกือบถ่ายไม่ทันนะคะเพราะว่า
อันนี้ลายอะไรชอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้ลายลายนาคอ่ะแต่มันเนี่ยมันจะมีนาค
นาคเกี้ยวนาคล้อม
นาคล้อมอ่ะนาคล้อม
โอ้ลายนาค
นะคะทุกคน
โอ้นาค
ล้อม
นี่ลายเนี่ยลายนาคล้อมนะคะ
ล้อมค่ะ
เอา
อืม
นะคะ
จ้ะ
ผ้าครามเหลือแค่สองนะคะนะหมอ
ผ้าคราม
อืม
อ่านี่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นครามร้อยดาวนะทุกคนครามร้อยดาวนะ
สามร้อยดาวค่ะ อ่ะจ้ะสามร้อยดาวสวย
นิ่ม
อืมกลิ่นคราม
ผ้าไหม อยู่ร้านณภาภัชผ้าไหมสุรินทร์นี้เขาจะมีพิเศษคือหอมกลุ่นเลยนะทุกคนแล้วก็นิ่ม
จ้ะมันจะกลิ่นครามเจอแดดก็ครามมันจะโชย
อ่ะครามเจอแดดก็จะพลิ้วมาเลยนะคะเนี่ย
จ้ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้ลายอะไรคะ
ลายร้อยดาว
ร้อยดาวค่ะ
ร้อยดาวย้อมคราม
ค่ะลายดาว ร้อยดาว ย้อมครามค่ะ
ครามธรรมชาติมีชายคุยหน้านางอันนี้เรานุ่งแล้วก็ห่มได้นะทุกคนนุ่งแล้วก็ห่มได้คลุมไหล่ได้
ใช่ ใช่ใช่เอาคลุมไหล่ได้ กันแดดก็ได้
คลุมไหล่ก็ได้กันแดดก็ได้นะคะ
มันจะหอมโชยได้เจอแดด
หอมโชยเลยนะคะ
เจอแดดหอมโชยเลย
ก็ เขารอร้อยดาวยกดอกลูกแก้วนะคะทุกคน
กลิ่นมัน ใช่ค่ะ
ร้อยดาวยกดอกลูกแก้ว
ร้อยดาวยกดอกลูกแก้ว
ใช่
นะคะมีชายคุยหน้านาง
ใช่เรียบร้อยเป๊ะค่ะ
สองข้างเลยนะคะ เรียบร้อยเป๊ะเลยนะคะ
งานเนี้ยบงาน
งานนี้
งานเนี้ยบมาก
ค่ะ
แต่ไปถี่มากเลยนะคะครามเป็นการย้อมไหมที่ยากนะทุกคนย้อมคราม
ย้อมติดยาก
มันจะ
ย้อมไหมสุดยอด
อันนี้เขาได้หมักโคลนไหมนะหมอ
ไม่ไม่ไม่หมักโคลนค่ะ
ไม่นำหมักโคลนนะ
ถ้าหมักโคลนสีจะเพี้ยนสีจะเปลี่ยน
สีจะเพี้ยนนะคะใช่อาจจะไม่ได้นี่นะคะ
สีจะไม่ได้อันนี้ค่ะ สวยนะ
อันนี้นะคะ
สีมันสว่าง
สีสว่างอันนี้ก็ธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่าเส้นยืนมันเป็นเส้นยืนธรรมชาติทั้งหมด
นะ นะคะเพื่อนทุกคนก็
มันจะเป็นน้ำตาล
ร้านณภาภัชผ้าไหมสุรินทร์ก็วางทุกๆวันอาทิตย์นะทุกคนวางทุกวันอาทิตย์ ที่ตลาดราชมงคลหรือตลาดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเอ้ยตลาดนัดราชมงคลตลาดกินมอนะทุกคน
แม่ชอบกลิ่นด้วย แม่เดินตรงเดินกลางลม
ก็
กลิ่นมันจะโชยมันจะหอม
อย่างนี้ได้หรือว่าท่านจะทักทางเพจณภาภัช
แม่สาวแล้วมัน
ผ้าไหมสีธรรมชาติ
แม่สาวแล้ว
ณภาภัชนอนเนนนะคะณภา
แล้ว ค่ะ
พอสำเภาสระอา
ค่ะ
พอสำเภาไม่อากาศชอช้างนะ
ใส่ได้แม่ก็ใส่ไปเอาไปเป็นผ้าคลุม
ณภาภัช ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะคุณหมอเราจะจบลงที่ผ้าผ้าเกล็ดเล็กๆนะคะขออนุญาตเก็บผ้าผืนนั้นเป็นผ้าสุดท้าย
ค่ะ
นี่เคยอ่ะไออยู่ในเมืองเหรอคะ
นะคะทุกคน โอเคนะคะ อันนี้นะคะเป็นลาย
อันนี้ก็เป็นโฮลเกียรติหรือว่าโคชเกรต
โฮนโคจกิจ
แต่แต่อีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นเห็นไหมคะ
โอ้โห อันนี้โฮนโคจกิจจะเขาทำได้หลายแบบเหรอคะนะหมอ
ใช่ใช่มีหลาย
อ๋
อ๋อลายคชกฤษ
มีหลายประเภท
อโคจกิจ
มันมีหลายประเภทหลายประเภท
หลายประเภทนะคะเนี่ย
อุ้ยแต่สวยมากเลยอ่ะ
ลายเล็กละเอียดตัวนี้จ้ะ
ก็จะเป็น
ลายคชกฤษ
เหมือน
ผ้าเขาจะหนาด้วยค่ะผืนนี้
ภาษาเขมรว่าอะไรนะ
หัวเกียรติหัวเกียรติ
โฮลเกียรติ
โคจกิจนี้ถ้าเราแปลเป็นไทยเป็นอะไรคะน้องหมอคะ
เขาไม่รู้ว่าโคชเกรตนี่มันชื่อยังไงอ่ะเออก็คือ
โฮลเกียรติไง โฮลเกียรติ
อืม
จ้ะแต่มันมีสองชื่อค่ะคือบางคนเขาก็เรียกโคชเกรต
อืม นะมี อ
บาง
ลายื
ม
ทีเขาก็เรียกเอ่อ
คชกฤษ
อืม
โฮเกียรติ
โอเคนะคะทุกคน
อันนี้กี่ตะกอ
สามตะกอเหยียบเหาะ
สามตะโกเหยียบหอนะคะ
สามตะกอเหยียบเหาะ
อ่าสาม
สองข้างจะไม่เหมือน
ดูหน้านี้นะคะทุกคน
เนี่ยหน้าข้างใน
กันนะคะ
หน้าข้างในจะเข้มนะคะ
ข้างในกับข้างนอกจะไม่เหมือนกัน
จ้ะ
เราใส่ได้สองด้านเลยนะคะ
ใส่ได้
ใช่
ทุกคน
สองด้านใส่สองสองด้าน
สามารถใส่
ใส่ได้สองด้านเลย
จ้ะ
ไม่ไม่แพ้กันคือมันจะคมชัดต่างกันถ้าเราเราชอบวันวันไหนเราชอบสีสว่างแล้วก็จะนุ่งนี้นะคะ
ใช่ อ่าค่ะ
เขาเขาเขาเลยไม่นิยมส่วนส่วนใหญ่เขาจะ ไม่เย็บนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเขา
อ่า
ไม่เย็บไม่เย็บ
อยากนุ่งสองข้างเขาก็จะ
อ่า
เอามาใส่ข้างนอกข้างในได้
ใส่ข้างนอกข้างในได้นะคะเขาก็จะมัด
มีวิธีการนุ่งมีวิธีการนุ่ง
มีวิธีการนุ่งนะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
สวยสวยละออนะละออจะนับนะ
เขาทันสมัยแล้ว ส่วนมากเขาจะไม่เย็บแล้วนะทุกคนนะคะ
ตัดเสื้อก็สวย
นี่ก็คือเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจับภาพก่อนนิดนึง
จ้ะตัดเสื้อก็สวย
เอาทางนอนเหรอเอาทางตั้งไม่ดีเหรอ
เอาตั้งตั้ง
จับภาพด้วย มองมาตรงนี้ไหม ฝั่งนี้ไหม เออโอเคนะคะทุกคนนี่แหละชัดโอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตะวันจับภาพไปลงชุมชนก่อน ลายคชกิจนะคะทุกคนลายหนเกียรตินั่นเองหรือเขาจะเรียกว่าลายท้องงูเหลือมนะ
อันนี้จะไม่ใช่ท้องงูเหลือมจะเป็นคชกฤษ
<laughs> โอเค คชกิจเลยท้องงูเหลือมอยู่ฝั่งนู้นเนาะอ๋อนะคะค่ะค่ะขอบคุณร้านณภาพัฒน์ด้วยนะคะสนใจนะคะทุกคนก็
ท้องงูเหลือมจะเป็นอันนั้น
ทักเลยเพจณภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะทอมือนะคะก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะชมบรรยากาศผ้าไหมสีธรรมชาติร้านณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์เราจะมาเจาะทุกอาทิตย์นะคะว่าในแต่ละอาทิตย์มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเก็บให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ขอบคุณคุณหมอนภาพัฒน์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ